สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเนเน่จะพามาดูนะคะ รถ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ สภาพสวยๆนะคะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้เราตรวจเช็คเก็บรายละเอียดให้พร้อมใช้งานนะคะ เก็บสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ตรวจเช็ครอบคันหรือว่าเช็คทั้งหมด สองร้อย จุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือนะคะ เหลือเปลี่ยนยางหน้าให้เท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เหลือบันไดนะคะ บางท่านอาจจะมองว่าไม่มีบันไดนะคะ ตัวนี้เหลือติดบันไดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถปี ห้าสี่ นะคะ ลูกค้า สี่สิบเจ็ด แรงม้าตัว ดี ที นะคะ เป็นรุ่นดีพิมพ์นิยมเลยนะคะ รุ่นยอดฮิตรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้า เอกสารครบนะคะ เก็บงานพร้อมใช้สีสวยๆเลยนะคะ สี่สิบเจ็ด แรงม้า คันนี้นะคะ ขายนะคะ ในราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ สี่พันสี่ร้อย ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า รถปี ห้าสี่ นะคะ แถมนะคะ ท่อให้ด้วยนะคะ ท่อแต่งนะคะ หรือว่าท่อดังนะคะ สวยๆแบบนี้มีเอกสารครบนะคะ ลูกค้า เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ตรวจเช็ครั่วซึมระบบไฟให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ จะไปพร้อมกับอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์สองชิ้นก็จะมีใบมีดดันดินหน้าและผานหลัง ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย จะรับเป็นผานบุกเบิกหรือว่าผานพวนนะคะ มีบริการส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ รุ่นดีพิมพ์นิยมนะคะ รุ่นนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ สี่สิบเจ็ด ดี ที นะคะ ปี ห้าสี่ นะคะ ลูกค้าเอกสารครบ อย่าลืมโทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สอง หก ศูนย์ สอง นะคะ เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านจ้า